Remap ครับ รถเดิม remap ด้วย
แล้วมันไปใส่หรอสายไฟ
เอาลงเอาลงไอ้เหี้ยมันเร่งเอง
มันไม่ได้เล่นเองมันจะไปหอบ
ครับช่างมั่งครับช่างมั่ง ช่างมั่งตอนนี้ ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยครับ โอ้ไม่หอบ เอา
ทำไมไม่หอบอ่ะ
เอาไม่หอบ เอา
ถ้า
แล้วก็ไปหานุ่งเสือแขนยาวในบอกกินมันหนาวได้นี่
เออ
มึงยังบ่ทันเลย
ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมันก็ขึ้นโอ้โหมันจะหอบแบบกูมันหอบขึ้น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 
ใช่ใช่ ไม่ใช่กูปรับเองช่างมั่งปรับมันเป็น มันจะร้อนใช่ไหมล่ะเฮ้ยแม่งหนาวขนาดนี้
เครื่องมันร้อนไหมอ่ะ
ร้อน ทุกคนครับไม่หอบครับเฟลครับ เฮ้ยหอบแล้ว
เฮ้ยเอาไปขับวันขับ
ฟังครับ remap ปลดรอบครับตายให้แน่ครับ
ให้มึงเอาไปขับ
เออเอาไปขับก่อนครับ
เดี๋ยวมึงค่อยถ่ายให้แล้วตอนมันเดินหอบ
Remap ปลดรอบครับ เดินหอบเลย
หอบเดินหอบ มัน
ต้องรอเครื่องร้อนกว่านี้ครับ ไม่ก็เห็นคุณไม่ล่าถ่ายคลิปอยู่โอ้ยเดี๋ยวก็ต่อยตาล่วงใช่ไหมครับ
มันตรงกล่องไม่ค่อยตรงสเปคครับมันก็ไม่ค่อยหอบอะไร
ครับ
เอ้ยเอามือออกดิสัตว์เอ้ยเห็นไหม เอาทำไมเอามือออกมันเราหอบปะ
<laughs> เดี๋ยวมาเนี่ย
ไม่เราแถมลูกพี่
ดูครับโคตรจ้าบอ่ะ
เห็นไหม
สัตว์ ลูกเดิมครับไอ้ลูก50 มิลหัวนูนครับ
50 มิลหัวโนดครับ
ครับ
คันนี้พอครับคันนี้พอครับ <coughs> มาดูคันนี้กล่องเดิมครับ
กระจอกครับแล้วมันหนาโคตร
อันนี้กระแทกครับ
วิ่งกระเป๋าหรอกนั่นคือน้ำมันหนา
ตุ๊บตุ๊บ
เฮ้ยเย็ดเย็ด กระจอกโหดครับปิด จบคลิปแค่นี้ครับเจอกันใหม่ไอ้ควาย